ประเสริฐรุ่งเรืองนะครับทางการไทยรู้พิกัดของแฮกเกอร์ที่ปล่อยแรนซัมแวร์เจาะข้อมูลของโรงพยาบาลสระบุรีแล้วครับโดยทางด้านของผู้บังคับการข่าวกรองยาเสพติดพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถบอกว่าได้ประสานความร่วมมือกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวง DES นะครับ ทราบที่มาของมัลแวร์ที่โจมตีระบบฐานข้อมูลโรงพยาบาลสระบุรีว่ามาจากฝั่งทวีปยุโรปลักษณะมีการส่งข้อมูลต่อกันหลายขั้นตอนมาถึงโรงพยาบาลครับ ต่อกันที่รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวราวุฒิศิลปะอาชาสั่งการให้ทางกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่นะครับเดินหน้ายึดพื้นที่ที่บุกรุกป่าชายเลนตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามการบุกรุกพื้นที่ป่าและฟื้นฟูป่าทั่วประเทศให้กลับคืนมาสู่สภาพสมบูรณ์พร้อมเร่งตรวจสอบผืนป่าทั่วประเทศถ้าใครบุกรุกยึดคืนทั้งหมดนะครับ ทางด้านของโฆษกกระทรวงการคลังลวรนแสงสนิทบอกว่ามาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันมีผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาทั้งหมดกว่า15ล้านคนนะครับแต่มีประมาณ 56,000 คนที่ไม่สามารถโอนเงินให้ได้ดังนั้นผู้ที่มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินหรือได้รับ ทางด้านของ SMS แจ้งว่าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จขอให้รีบติดต่อธนาคารนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจะต้องมีการโอนเงินก่อน30กันยายนนี้ที่กระทรวงการคลังจะพิจารณาปิดโครงการนะครับ ปิดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับสำนักงานวิจัยและพัฒนาของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่า Litbangkes ได้เริ่มทำการทดสอบทางคลินิกด้วยการใช้พลาสมาของคนที่เคยติดเชื้อโควิด -19 และหายดีแล้วมาฉีดให้ผู้ป่วยที่อาการหนักด้วยความหวังว่าจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและต้องการเกณฑ์ผู้ป่วยโควิด -19 369 คนมาเข้ารับการทดสอบที่คาดว่าจะเสร็จภายใน3เดือนครับ News Update ครั้งต่อไป 17:17 น.ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องดีรายวันนะครับทุกเรื่องดีในเมืองไทยเรารวบรวมเอาไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับ
ครับผมวันนี้อยู่เราสองคนนะฮะผมฟีรัศดลทองสุวรรณและก็คุณฟุกขจรชัยครับวันนี้จะนำเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันทุกๆวันอย่างแน่นอน
ครับ ครับทักทายท่านผู้ชมนะครับที่ชมผ่าน
นะฮะ
Nation Live 22 ของเราด้วยนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ใน
ครับ
Facebook ของเรานะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดๆเลย
ใช่ครับ ถูกต้องหรือคนไหนที่อยากจะติดแฮชแท็กนะฮะก็ติดแฮชแท็กกันได้ที่ Nation TV ของเรานั่นเองครับ
ครับ
เรื่องแรกกันดีกว่าวันนี้มีเรื่องดีๆอะไรมาอัปเดตฮะคุณฟุก
ใช่ คือต้องย้อนกลับไปก่อนเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับน้องซันนะครับน้องซันเนี่ยคือเป็นน้องที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้สมองเนี่ยพิการแต่ว่าอวัยวะที่สำคัญอย่างหัวใจตับไตอะไรพวกนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่
ฮะ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
คือเมื่อวานเนี้ยนะครับเป็นการนำเสนอข่าวที่ครอบครัวก็ค่อนข้างที่จะต้องปรึกษากันเครียดพอสมควรนะครับแล้วปรากฏว่าครอบครัวก็ตัดสินใจที่จะ
อ่า ครับ
เอาอวัยวะของน้องซันเนี่ยบริจาคให้กับผู้ป่วยอีก6รายที่จำเป็นต่อการใช้อวัยวะจริงๆนะครับ
โอ้ ถือว่ามอบ อวัยวะให้กับร่างกายคนอื่นด้วย
ถูกต้องแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเรามีภาพของบรรยากาศงานฌาปนกิจน้องซันนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีประชาชนเดินทางเข้ามาร่วมงานเพียบเลย
นี้เลย ครับ นี่เลย
นี่คือการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับน้องซันเนี่ยวัย 20 ปีนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้บริจาคอวัยวะ
ครับ
ให้กับผู้ป่วยที่ต้องการจะใช้จริงๆอีก 6 คนด้วยกันนะครับเพื่อต่อชีวิตของพวกเขาไปอีก
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับก็ได้มีการออกมาประกาศชื่นชมนะครับน้องซันที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยสมองตายไม่สามารถฟื้นคืนได้แต่หัวใจยังปกติอยู่นะครับก็นำอวัยวะเนี่ยไปบริจาคให้กับผู้อื่นโดยประกอบไปด้วยหัวใจ
ครับ
ตับและดวงตานะครับให้กับสภากาชาดไทยแล้วก็สภากาชาดเนี่ยจะไปช่วยผู้ป่วยรายอื่นๆต่อไปนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ อืม
ทางโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับได้ขอบคุณครอบครัวของน้องซันด้วย
ฮะ
และนี่ถือว่าเป็นกุศลบุญครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ขอให้น้องซันเนี่ยไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ด้วยอำนาจแห่งบุญในครั้งนี้ก็ไม่มีบุญไหนยิ่งกว่าการให้ชีวิตให้ลมหายใจของคนอื่นต่อไปด้วย
ฮะ อืม
นี่นะฮะคือพอไปถามแม่ของน้องซันเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าเศร้าเหมือนกันนะครับ
ฮะ ครับว่ายังไงฮะ อืม
ก่อนหน้านี้น้องซันเนี่ยพูดเปรยๆเหมือนเป็นลางบอกว่า
ครับ อา
แม่
ครับ
เดี๋ยวจะขี่มอไซค์เนี่ยไปโรงเรียนครั้งสุดท้าย
ฮะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยแม่ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าอ๋อก็คงหยุดยาวละมั้งคงปิดหยุดยาว4วันอะไรประมาณนี้ปรากฏว่าน้องเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องเคยบอกแล้วว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ย
อา อืมๆๆ ครับ
เอาอวัยวะของเขาเนี่ยไปบริจาคให้ได้เลย
อืมนั่นคือความตั้งใจของน้องที่อยากจะบริจาคอวัยวะอยู่แล้ว
นะครับ คือ ถูกต้องครับฟรีครับคือความตั้งใจของน้องอยู่แล้วนะครับแล้วงานฌาปนกิจเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศไปนะครับมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมนะครับในงานครั้งนี้แล้วก็รวมไปถึงประชาชนมากันเยอะมาก
ครับ
นะครับ
ที่ว่ามาเป็นเกียรติให้กับน้องซันคนที่กระทำความดีนะแม้ว่าชีวิตของตัวเองจะไม่อยู่แล้วแต่อวัยวะที่สามารถใช้ได้ก็ยังส่งมอบต่อเพื่อช่วยเหลือชีวิตของคนอื่นๆได้
ครับผม ถูกต้องครับฟรีครับและ
นะครับ
ในการเสียสละครั้งนี้เนี่ยสภากาชาดไทยได้มีการมอบกิตติบัตรจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยนะครับมีพระราชสาวนีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่านายธนภูมินครจันทร์ได้อุทิศดวงตาศูนย์ดวงตา อุทิศดวงตาให้กับศูนย์สภากาชาดไทยนะครับเพื่อเป็นการเชิดชูคุณงามความดีในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
อืม
ใครที่มีจิตกุศลนะครับที่อยากจะบริจาคอวัยวะนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะอำเภอเมืองพิษณุโลกโรงพยาบาลพุทธชินราชอำเภอเมืองพิษณุโลกนั่นเองนะครับหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ055 270 300 ต่อ 9404 หรือ 081 972 1494 นะครับ
ครับนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างของคนดีนะฮะที่เรียกว่าได้อุทิศชีวิตตัวเองเนี่ยให้กับคนอื่นหรือคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมบริจาคอวัยวะก็ยังสามารถบริจาคได้ในสภากาชาดไทย
ใช่ เป็นบุญใหญ่นะ
เป็นบุญใหญ่ด้วยอ่ะคุณฟุกทำหรือยัง
ยัง
ยังอ่ะมี plan
เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปบริจาคครับ
เรา ลงไปต่อกันที่ภาคใต้ดีกว่าครับคุณฟุกปกติชอบเที่ยวภาคใต้ไหม
ครับ ไปบ่อยนะ
ไปบ่อยไหมปกติไปที่ไหนบ้างอย่างนี้ดีกว่า
ไปบ่อย อย่างล่าสุดก็ไปนครมาใช่ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้
นครไปเที่ยว ทะเลไหม แต่อันนี้เนี่ยฟรีจะพาไปเที่ยวภูเขา
ครับ
ที่เห็นบรรยากาศทะเลเอ้ยเป็นยังไง
เฮ้ยยังไงฮะคุณฟี
มันคือสถานที่ท่องเที่ยวจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับคุณผู้ชม
ครับผม
ที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีนั่นเองครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาปรับจากภูเขาลูกใหญ่ๆเนี่ยให้กลายเป็นจุดชมวิวที่เห็นวิวโดยรอบเป็นพาโนรามา360
ครับ
องศาเลยทีเดียว
โอ้โห
ฮะซึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นี่คือภาพบรรยากาศเขาจะเปิด
เออ
ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วครับ
เออ เฮ้ยสวยมากนะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเห็นครอบคลุมเลยนะฮะเห็นว่าครอบคลุมเกาะต่างๆที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดกระบี่เลยไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีเกาะยาวหมู่เกาะห้องที่มีเกาะต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
ซึ่ง จุดชมวิวแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณอุทยานแห่งชาตินะครับธารโบกขรณีนั่นเองครับ
อืม
ซึ่งใช้งบประมาณเนี่ยประมาณ 9,700,000 บาทนะฮะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ109
ครับ
เมตร
อืม
แล้วก็มีระยะทางก็ประมาณ223 เมตรนั่นเองบันไดทั้งหมดก็ประมาณ419
อืม
ขั้น
เห็นบอกที่นี่แบบสร้างไวมาก
โดย บรรยากาศเนี่ยเขาบอกว่าแนะนำให้เดินทางในช่วงของตอนเช้ากับตอนเย็น
อ๋อเหรอ
พอจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
อุ้ย
นี่เขาตั้งใจนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าที่นี่เนี่ยทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันที่1 เนี่ยจะเปิดให้บริการแล้วถือว่าจะเป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้ไปชื่นชมธรรมชาตินอกจากจะได้เห็นภูเขาแล้วเนี่ยจะได้เห็นวิวของทะเลด้วยเห็นไหมฮะว่าเกาะต่างๆที่อยู่รายรอบนี่เขาบอกว่ามากถึง30
ครับ เออ
เกาะเลยทีเดียว
ครับผม
ซึ่ง เราจะได้เห็นชายหาดต่างๆด้วยเกาะอย่างพีพีเนี่ยแหละคนชอบว่าไปเที่ยวไปดำน้ำกัน
ใช่ เออ เออ
เราก็จะเห็นจากยอดเขาสูงตรงนี้ด้วย
ครับไปถ่ายรูปกันแล้วก็เห็นวิวเกาะเล็กเกาะน้อย
ถูกต้อง
แล้วก็เกาะที่มีชื่อเสียงของกระบี่เนี่ยได้เห็นในวิวนี้อย่างแน่นอนและเห็นแบบ 360 องศาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ไปเนี่ยแนะนำก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
ใช่ ถูกต้อง ฮะ
แสงจะสวยมาก
ใช่ ใช่ครับ
และจะเป็นอีกหนึ่งจะใช้คำว่าแลนด์มาร์คของกระบี่ก็ว่าได้
แลนด์มาร์ค ใช่ฮะ เพราะเขาใช้เวลาสร้างเอาจริงๆเลยคือตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 ตอนนี้คือ
ครับ
63 แล้ว
อ่า
ก็ เสร็จแล้วก็วันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยทุกคนจะได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆงามๆพร้อมๆกันนอกจากจะได้สัมผัสทะเลแล้วเนาะ
เออ ครับผม
ตอนกลางวันอาจจะเล่นน้ำทะเลเสร็จปุ๊บตอนช่วงตกเย็นก็ขึ้นภูเขาไปถ่ายรูปกันโอ้โหสวยไหมคิดภาพตามแล้วนะฮะนี่
ใช่ สวยมากสวยมากนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจะบูมแน่
ครับ
หลังจาก 1 ตุลาคมนี้ที่ประกาศใช้งานนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีๆกันหน่อยนะครับสำหรับมีคุณครูวัยเกษียณอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าคุณลบนะ
ครับ คุณลบทำอะไรฮะ
จากการที่เป็นคุณครูเนี่ยนะครับหลังจากที่เกษียณไปแล้วเขาไปทำสวนมะพร้าว
ครับ อืม สวนมะพร้าวคนเดียวเลยเหรอ
แล้วสวนมะพร้าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสวนมะพร้าวที่ ส่งออกไปขายดิบขายดีมากๆด้วยนะครับค้รูลบนะครับวัย
โอ
68 ปี อดีตก็เคยทำงานราชการครูเนี่ยแหละพอปลดเกษียณไปก็ทำสวนมะพร้าวอย่างเต็มตัวนะครับครูลบเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั
ครับ ครั้
นยังรับราชการครูอยู่ แล้วก็รักในอาชีพเกษตรมาตลอด
อืมๆ ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะปรับพื้นที่ของตนเองนะครับเดิมที่เป็นป่าเสม็ดประมาณ
ครับ
3 ไร่เนี่ยก็มีการทำแปลนแบบเกษตรเลย
อืม ครับ
นะครับคือการขุดสระเพื่อเก็บน้ำนะครับประมาณครึ่งไร่แล้วก็ยกร่องสวนให้มีความสูงจากสภาพเดิมเล็กน้อยปลูกมะพร้าวบริโภคผลสดซึ่งมะพร้าวที่ปลูกเนี่ยคือจริงๆเป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลมากเท่าไหร่
อืม อืม อา
นะครับเมื่อเทียบกับพืชชนิดอื่นนะ
ถูกครับ
แล้วก็ลงทุนไม่มากด้วยนะครับแล้วให้ผลผลิตทั้งปี
อืมๆ ครับ
รวมทั้งตัวเองและภรรยาเนี่ยสำคัญมากเขาบอกเขาชอบกินมะพร้าวน้ำหอมอยู่แล้ว
นี่อ๋อคือพ่อปลูกให้ภรรยาได้ทานเออ
เข้าทางเลย
เออ <chuckles>
นะฮะ สวนปลูกมะพร้าวเนี่ยนะครับบนร่องสวนระยะ6 คูณ 6 เมตรรวมประมาณ100 ต้นของครูลบเนี่ยนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์หมูสีทั้งหมดเลย
ครับ
ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะครับก็คือว่าลูกเนี่ยจะมีขนาดปานกลางคือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป
อานี่เลยพอดีมือ
ให้น้ำมะพร้าวที่หอมหวาน
อืมอืม
ผลผลิตเนี่ยเร็ว
ครับ
ครับทันบริโภคทันจำหน่ายแน่นอน
อืม
และเมื่อผลสุกแก่เนื้อหนาเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารเหมือนมะพร้าวแกงได้
อา
หลังปลูกประมาณ4 ปีเนี่ยจะให้ผลผลิตและจำหน่ายบริโภคได้นะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับครูลบก็บอกว่ามะพร้าวเนี่ย
อืม ครับ
ทุกฤดูไม่ต้องห่วงเลยเป็นห่วงแค่ฤดูเดียวคือฤดูแล้ง
ดูแล
ฤดูแล้งต้องดูแลกันนิดนึงคือให้น้ำกันนิดนึง
อา ให้ปุ๋ยให้น้ำกันหน่อยดูแลเขาหน่อยอา
ต้องบำรุงหน่อยนะครับนอกนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วรายได้ต่อเดือนนะครูลบเขาบอกว่าประมาณเฉลี่ยนะ
ครับ
2,000 ถึง 3,000 บาทต่อปีก็ประมาณไม่ต่ำกว่า
อืม
30,000 บาท
ถือว่าหลังเกษียณเนาะคือรายได้จากการเกษียณก็มีอยู่แล้วแล้วก็พอได้มีอาชีพเสริมแบบนี้ปุ๊บก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เรารักอยู่แล้วเป็นรายได้ต่อไปคนไหนที่สนใจก็สามารถนำไป
ใช่ ใช่
ใช้เป็นอาชีพได้นะเพราะว่าปลูกแค่ 4ปีเองเนาะได้ผลผลิตแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ นี่ฮะเป็นเหมือนแบบกิจกรรมยามว่างของคนวัยเกษียณนะครับแล้วแถมยังได้รายได้เข้ามาสู่ในครอบครัวอีกด้วยนั่นเองนะฮะ
นี่ อา เมื่อกี้คุณฟุกบอกว่าพาไปเรื่องทานมะพร้าวคราวนี้เราไปทานอาหารกันดีกว่าแต่คนที่จะพาไปทานอาหารนี่คือคุณพี่ณภัทรของเรานี่เองครับผม
ครับ ใช่ ยังไงฮะ ครับผม
อาหารอันนี้คือเป็นอาหารประเภทยำครับคุณฟุกชอบทานยำใช่ไหม
ชอบยำมากผมอะ
ทานอาหารยำใช่ไหม
ทานยำชอบยำมากนะครับชอบส้มตำด้วย
อา
อะไรที่มันแบบว่ารสชาติแบบ
ยำๆจัดๆหน่อย
จัดๆหน่อยชอบมาก
ซ่าๆไม่ใกล้ไม่ไกลจากเนชั่นของเราครับผมอยู่ที่ราม2นี่เองจะเป็นยังไงบ้างติดตามกับสกู๊ปตัวนี้ครับผม
ฮะ
โอ้ยคุณผู้ชมครับยำยำยำเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะฮะแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วแต่ว่าผมต้องฮึบเอาไว้ก่อนตอนนี้คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ร้านเจ๊อ้วนยำตำระเบิดราม2นะฮะร้านนี้เนี่ยดังมากๆโดยเฉพาะเรื่องของยำและก็ตำเนี่ยแซ่บจริงๆนะฮะเอาละก่อนที่เราจะไปชิมกันว่ามีเมนูไหนเนี่ยเด็ดมากนะฮะเรามาคุยกันกับเจ๊อ้วนเจ้าของร้านกันก่อนสวัสดีครับเจ๊อ้วนคร
สวัสดีค่ะ
ับ ก่อนที่เราจะดูเมนูเด็ดนะฮะมาดูกันก่อนว่าจุดเริ่มต้นของชื่อร้านเนี่ยมาจากไหนฮะ
ชื่อร้านคุณแม่เป็นคนตั้งให้ค่ะ
ครับ
ส่วนต่อท้ายด้วยระเบิดนี่คือเกิดจากว่า รสชาติยำของเราเนี่ยรสแซ่บมากค่ะกินแล้วรู้สึกว่าระเบิดอยู่ในปากเลยค่ะ
โอ้ยพอกินเข้าไปเนี่ยมันแซ่บมันระเบิดตุ้มตุ้มอยู่ในปากคือหยุดไม่ได้ต้องกินต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราเนี่ยมีเมนูไหนบ้างที่เป็นไฮไลท์ของร้านเรียกได้ว่ามาที่นี่จะต้องสั่งเลยฮะ
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่ง signature ของที่ร้านเลยนะคะต้องเป็นยำระเบิดเลยค่ะ
ครับ โอ้จานนี้เลย
ยำรวมทุกอย่างใส่ทุกอย่างรวมจุกๆกันไปเลยค่ะ
โอ้ยเห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะฮะในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ในนี้ก็จะมีปูม้าสดนะคะ
ครับ
มีหอยแครงหอยนางรมกุ้งสดปลาหมึกแล้วก็หมูยอไส้กรอกไข่แดงเค็มค่ะ
นี่แหละฮะแล้วคุณผู้ชมครับรับรองได้ว่าความสดของร้านนี้เนี่ยสดแน่นอนอร่อยเต็มเหนียวเลยนะฮะเอาเมนูอื่นมีอะไรบ้างครับ
เมนูต่อไปก็จะเป็นยำหอยแครงค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเกาเหลานะคะก็คือเป็นส้มตำค่ะเกาเหลาหมูยอไข่แดงเค็มค่ะ
นี่มีใส่สายบัวด้วยใช่ไหมผมเห็น
ใช่ค่ะมีใส่สายบัวไหลบัวด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นยำแซลมอนค่ะ
ครับ
อันนี้ต่อด้วยเป็นยำปูม้าสดค่ะ
โอ้ยนี่ก็น่ากินนะฮะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกาเหลากุ้งสดค่ะ
ครับกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะนี่
ค่ะ
เรามาชิมกันเลยดีกว่ากับไฮไลท์ของร้านนี้นี่แหละฮะอันนี้คือ
อันนี้คือ ยำระเบิดค่ะ
นี่ยำระเบิดคุณผู้ชมครับปูม้าสดๆนี่นะฮะกล้ามใหญ่ๆแบบนี้นี่คุณผู้ชมครับแล้วก็มีเต็มจานเลยเราให้เครื่องแบบแน่นๆเลยเดี๋ยวผมชิมให้ดูฮะ
ใช่
คุณผู้ชมครับอย่างแรกที่รู้สึกตอนที่ปูม้าเข้าปากก็คือความสดของปูม้าถ้าหากว่าปูม้าสดเนี่ยเวลาที่เรากัดลงไปคือเนื้อมันจะมาเป็นชิ้นเลย
ค่ะ ใช่
หลุดออกมาเป็นชิ้นเลยแล้วรสชาติอร่อยมากเลยนะฮะนี่นอกจากปูม้าแล้วต้องชิมนี่ซะหน่อยฮะสายบัวครับสายบัว นี่แล้วในนี้ก็คือมีทั้งหมูยอด้วยแล้วก็มีสายบัวด้วยใช่ไหมฮะนี่คุณผู้ชมครับสายบัวนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากถูกใจมากคือผมเนี่ยคนที่ชอบกินยำมากแล้วรสชาติเนี่ยเด็ดจริงๆแล้วบอกว่าเมนูนี้คือคนเนี่ยสั่งเยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แซลมอนผู้ชมครับ แซลมอนที่นี่เราไม่หวงด้วยนะว่าเราต้องเป็นชิ้นบางๆนี่ฮะชิ้นหนาๆแบบนี้
เต็มเต็มคำเลยค่ะ
เต็มเต็มคำเลยนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นสายแซลมอนเอามาผนวกกับยำฮะรับรองว่าเด็ดจริงๆนี่นะเวลากินครับต้องกินแบบเต็มคำแบบนี้จะได้อร่อยระเบิดในปากตุ้มๆเลยนะฮะชิมให้ดูเลยฮะ มันเข้ากับมากกันมากเลยนะฮะคือน้ำยำกับตัวแซลมอนเนี่ยก็คือเข้ากันไปในเนื้อแล้วเวลากินเนี่ยคุณผู้ชมครับอร่อยจริงๆนะฮะรับรองว่าคุณมากินเนี่ยหยุดไม่อยู่แน่ๆมาดูไฮไลท์ที่เจ๊อ้วนบอกฮะนี่หมูทอดเป็นสูตรลับของทางร้านใช่ไหมฮะนี่นะฮะนี่คือเรียกได้ว่าใครที่มาร้านนี้จะต้องสั่งอันนี้เลยใช่ไหมฮะขายดีมากคุณผู้ชมอย่าพลาดนะฮะมาที่ร้านนี้ต้องสั่งครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่คิดว่าหมูทอดกินเข้าไปแล้วคุณจะเคี้ยวไม่ได้มันเหนียวเนี่ย ไม่มีปัญหากับร้านนี้เลยฮะหมูทอดอันนี้เนี่ยรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆมีทั้งหวานนิดๆเค็มหน่อยๆแล้วก็หอมเครื่องเทศที่ทางร้านเนี่ยหมักเอาไว้เป็นอย่างดีนะฮะไก่ทอดก็มีเหมือนกันเอาละเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนเนี่ย กลืนน้ำลายตามผมแล้วอยากจะมาชิมที่ร้านของเจ๊อ้วนต้องมายังไงบ้างฮะ
ที่ร้านนะคะตั้งอยู่ถนนรามคำแหง2ซอย15นะคะหลังธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะร้านเปิดตั้งแต่ บ่าย 2ถึง5ทุ่มนะคะ สะดวกมาหน้าร้านก็ได้หรือว่าจะสั่งเป็นออนไลน์ได้เลยค่ะ
นี่แหละครับถ้าหากว่า จะสั่งออนไลน์ให้เขา Delivery ไปส่งเนี่ยจะต้องสั่งที่เบอร์ไหนฮะ
ค่ะ มีเบอร์ติดต่อทางร้านก็063นะคะ416 6336นะคะแล้วก็สั่งผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะทาง Get Food Grab Food แล้วก็
ครับ
Line Man ค่ะ
นี่เห็นบอกว่าทางร้านเนี่ยก็มีส่ง Delivery บ่อยเหมือนกันหลายคนก็สั่งมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรับรองว่ารสชาติเนี่ยไม่แพ้กับมากินที่ร้านเลยอร่อยแน่นอนนะฮะเอาล่ะทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับอยากจะให้เจ๊อ้วนเนี่ยฝากอะไรกับคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยเชิญชวนคนที่เขาอยากจะกินยำเหมือนผมเนี่ยมาให้มาที่ร้านไหนฮะ
ค่ะก็ฝากร้านเจ๊อ้วนยำตำระเบิดด้วยนะคะรสชาติยำแซ่บนัวอร่อยถูกใจ วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันนะคะแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ
นี่แหละครับผู้ชมครับห้ามพลาดนะครับกับร้านเจ๊อ้วนยำตำระเบิดราม2รับรองว่าถูกใจคุณเด็ดแน่นอนนะฮะวันนี้ผมเนี่ยต้องขอตัวไปกินต่อหน่อยแล้วเพราะว่าน้ำลายเนี่ยไหลไม่หยุดแล้วนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมกับเจ๊อ้วนเนี่ยนะฮะลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้ำลายแตกเลยนะครับเราต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณคุณภัทรมากผมได้ร้านที่จะไปฝากท้องเย็นนี้แล้วนะฮะ
โอ้โฮกลืนน้ำลายตามเลยทีเดียวนะฮะ ครับ อา รอบหน้ามีอีกพี่ณภัทรเข้ามาทุกวันพฤหัสจะพาไปกินร้านไหนนะฮะยังไงก็อย่าลืมชวนเราไปด้วยนะฮะ
ครับผม ครับส่วนเบรกหน้าห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับทุกวันพฤหัสแบบนี้เหมือนเช่นเคยครับเรามีนัดกับอาจารย์หัตถาเลขาจิตที่จะมาดูลายเซ็นให้กับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
ติดตามช่วงหน้าครับ
เหมือนเช่นเคยครับประจำทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ลายเซ็นกันครับวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราครับอาจารย์หัตถาเลขาจิตผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลายเซ็นครับสวัสดีอาจารย์ด้วยครับ
สวัสดีครับตุ๊กครับสวัสดีครับปีครับพบกันอีกแล้วครับสัปดาห์นี้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาวันอังคารที่ผ่านมาขออภัย
ฮะ
ครับ
ด้วยนะครับมีคนเนี่ยนะครับที่ inbox
อาใช่
แล้วก็ส่งลายเซ็นเข้ามาในเพจของอาจารย์
ครับ
เยอะ
เยอะมาก
ถูกต้อง
แน่นอนเลยโห
ๆครับแล้ววันนี้เนี่ยอาจารย์ได้คัดผู้โชคดีมา1คนด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับในรายการเราจะมาวิเคราะห์ลายเซ็นของคุณให้เลยนะครับก็
อา
ครับ
คือคุณศิวพรยั่งยืนนะฮะอาจารย์
ครับ
นี่เลย
เดี๋ยวขึ้นภาพ
มาเลยครับ
ท่านนี้เลย
มาเลยฮะ
ท่านผู้ชมนี่เลยฮะ
ครับผม มาแล้วฮะอยู่ด้านหน้าของเรานี่เอง
ครับเราเห็นรูปลักษณ์ของคุณศิวพรเลยครับเราจะเห็นขีดหนึ่งนะฮะอยู่คล้ายๆกับสอสลายไหมครับเหมือนกลมๆตรงนั้นแต่มีขีดซ้อนล่างนั่นหมายถึงว่าคุณศิวพรเนี่ยก็ทำธุรกิจประเภทไม้นะฮะไม่ว่า
ครับ อา ครับ ครับใช่ ฮะ
ครับ
โครงสร้างไม้ประตูไม้หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ไม้ก็ได้
อืม
อันนี้ดีไหมดีครับ
ครับ
ครับ
แต่เผอิญนะฮะในส่วนตรงกลางลายเซ็นนะที่เป็นขยักคล้ายๆตัว
ครับ
M ไหมครับ
ครับ
อาครับผม
ตรงกลางนั้นน่ะเป็นเส้นเรื่องของภาระเรื่องของการเงินรูปลักษณ์ลักษณะนี้แสดงถึงบอกว่าเฮ้ยฉันคิดเก่งนะวางแผนเด่นแต่สุดท้าย
ครับ อืม
เพียงแค่ว่าธุรกิจตรงนี้เหมือนว่ากำลังจะชะลอตัวลง
อ
อ๋
นะฮะ
ืม
คือ
อ
ในลักษณะนี้นะฮะลายเซ็นลักษณะนี้เป็นรูปลักษณ์ที่ผมบอกว่ากำลังจะรอคอยธุรกิจบางตัวบางสิ่งเพื่อมีโอกาสเสริมฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบเพื่อเสริมลักษณะลายเซ็นนะฮะที่เป็นลักษณะนี้ของคุณศิวพรครับ
ครับ อา ครับ
ครับ
ผมมีลักษณะลายเซ็นจะมอบให้คุณศิวพรในฐานะแฟนรายการ
อืม
เอาละ
โอ้โฮ
เราอะไรครับ
นี่อาจารย์แก้ลายเซ็นให้แบบสดๆเลยว่าจะต้อง
สดๆเลยครับ ครับ
ได้เลยครับ
เสริมด้านไหนบ้าง
ฮะ
นะครับ
จะแก้ลายเซ็นให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไง
อาคือเขาทำงานไม้นะ
ครับ
ใช่
เมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าอาจจะชะลอตัวลงหน่อย
ถูกต้อง
นะครับ
แก้มาแล้วเป็นยังไงครับ
นี่ฮะ
นี่แหละครับผมครับ
อาจารย์แก้สดๆในรายการเลยนะครับ
โอ้โฮ
นะฮะ ทีนี้มาดูกันนะฮะท่านผู้ชมผมจะออกแบบรูปลักษณะลายเซ็นที่เป็นลักษณะธาตุดินธาตุ
ครับ
ครับ
ดินเนี่ยถ้าเป็นลักษณะลายเซ็นก็คือ เป็นรูปลักษณ์ของเรื่องของการเงิน
ครับ
บางคนเนี่ยนิติกรรมสัญญาต่างๆต้องใช้รูปลักษณะลายเซ็นธาตุดินเพื่ออะไรฮะเพื่อมีความเสริมความมั่นใจในการลงทุนในการต่อยอดธุรกิจเพราะบอกว่า
อืม
คุณศิวพรเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจด้านเดียวยังมีโอกาสมาปรับเปลี่ยนและเสริมเติมเต็มแล้ว
ครับ
อืม
ใช้ส่วนที่เป็นธาตุไฟชิดเข้ามานิดหนึ่ง
ครับ
จะไม่มีการใช้จุด
อืม
อ๋
เห็นไหมใช่ไหม
ครับ
อจุดจะไม่มีละ
คุณปี
จุดจะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
จุดจะมีตรงด้านหลังด้านเดียว
ใช่ใช่
ใช่
จุดตัวนี้นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนคิดคล่องคิดเก่งไอ้ตัวเนี้ยเสริมอยู่แล้วว่าบางครั้งบริวารแน่นอนเราเก่งคนเดียวไม่ได้
ครับ
ครับ
อืม
ต้องอาศัยบริวารเข้ามาเกื้อกูลด้วยเราต้องใช้จุดกำกับส่วนท้ายปลายลายเซ็นซึ่ง
อา ครับ
ครับผม
เป็นธาตุน้ำครับ
อืม
รูปลักษณะนี้ก็จะมีความโดดเด่นและก็ไปใช้จริงกับธุรกรรมต่างๆได้ด้วยครับ
เอาละ
อืม
นี่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่
ลายเซ็นครับ
นี่ฮะ
จำเพาะแค่เรื่องของงานด้านไม้อย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับนะฮะเขาก็จะมีตัวอื่นอาจจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือแม้แต่สิ่งที่เรียกว่านำเข้าหรือส่งออกด้วย
อืม ครับ
ครับ
ว่าทิศทางเขามีความชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
อืม
การลายเซ็นนี้ถ้าเอาไปใช้แล้วอย่างน้อยเสริมความมั่นใจแ
ครับ
อืม
ต่อย่าลืมนะฮะลายเซ็นจะดีได้เมื่อเป็นคนดีคิดดีมีโอกาสแบ่งปันให้สังคม
ครับ
อา
รับรองธุรกิจนี้ไปได้สวยกับคุณศิวพรยั่งยืนครับ
นี่แหละ
นี่
อา
ฮะอาจารย์แก้ให้สดๆเลยนะครับ
นะฮะครับ
ครับ
ใช่ครับ
คุณศิวพรยั่งยืนนะครับ
ผม โอ้โฮ
เอาละครับก็สามารถส่งลายเซ็นและชื่อนะครับและอาชีพของคุณเนี่ยนะครับชื่อนามสกุลอาชีพของคุณและส่งมาใน
ครับ ครับ
ครับ
เพจ Facebook นะครับของอาจารย์เลยหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะครับที่จะขึ้นให้ท่านผู้ชมดูด้านล่างนะครับและวันนี้นะครับพิเศษมากๆสำหรับแฟน
ครับ ครับ
ครับ
รายการของเรามีแถมให้หน่อยอาจารย์
ครับ
แถมให้นิดนึงนะใครที่อยากจะปังเรื่องของการเงิน
นี่ทุกคนรอแน่นอนคุณฟุ๊ก
นะฮะ เราจะแบ่งเป็นธาตุกันวันนี้ให้อาจารย์ดูว่าลายเซ็นของธาตุดินจะต้องเสริมตรงไหนถึงจะปังด้านของการเงินอาจารย์
อา อา
ได้ครับมาดูกันนะฮะสมมุติว่าเอาคุณศิวพรเลยนะฮะ
ครับ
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 เป็น case study เป็นตัวอย่างให้เรา
โอ
อา
ที่ดีนะครับมาดูธาตุดินก่อนท่านผู้ชมครับมาดูว่าคุณศิวพรเนี่ยสามารถเซ็นไงบ้างนะครับ
เค
อืม
อันนี้ที่ผมขีดจุดจุดจุดนี้ก็คือธาตุดินแล้ว
ครับ
นะฮะตัวหน้าก่อนท่านผู้ชมนะฮะลายเซ็นธาตุดินนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าผมยกตัวอย่างให้นะครับธาตุดินหลายๆอักษรที่เห็นเนี่ยท่านต้องจำตัวเองว่าเอ๊ะเป็นธาตุอะไร
ครับ
ท่านไหน
อืม
ธาตุดินควรจะใช้อักษรให้โดดเด่นก็คืออักษรตัวนำต้องเด่นที่สุด
อา ครับ
ภายในลายเซ็นนั้นคืออย่าเซ็นตัวเล็กๆเซ็นให้ใหญ่เพราะว่า
ครับ
ครับ
รูปลักษณะนี้ก็จะทำให้เป็นนักคิดนักบริหารชั้นเยี่ยมเลยนะฮะ
อื
อืม
แล้วถ้าท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะฮะนักปกครองนะฮะหรือแม้แต่นักการเมือง
ม ครับ
โอกาสที่จะขับเคลื่อนธุรกิจหรือแม้แต่เรื่องของบริวารก็จะโดดเด่นพร้อม
โอ้โห
ครับ
กับมาด้วยนั่นคือธาตุดินครับ
แล้วจำเป็นต้องมีจุดจุดจุดแบบนี้ไหมอาจารย์
อืม ครับ
จุดนี้ให้เห็น
อ๋อให้เห็นให้
mark ไว้ครับ mark ไว้นะครับ
ว่า
mark ไว้
นี่
ท่าน
นะท่านผู้ชมนะ
คือธาตุดินนะอา
ไม่ต้องเอาจุดตามผมตรงนี้คือ mark ก็คือว่าเหมือนว่าผม
ให้ตัวใหญ่
ให้ตัวใหญ่เข้าไว้
อืม
ตัวอักษรด้านหน้าตัวใหญ่เอาไว้ก่อน
ตำแหน่งนี้ ใช่ครับ
ต้องเด่น
นะ
นะเพื่อ
มาดู
นี่นะฮะ
จะช่วยเรื่องการเงิน
ต่อเลยครับ
มาดูต่ออาจารย์ตัวจอ
มาดูต่อ
ธาตุต่อไปก็คือ
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำครับ
ธาตุน้ำท่านผู้
เอาละฮะ
เราไล่มาเลยครับผม
ชมครับธาตุน้ำนะฮะยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับ
ด้านการเงิน
ครับ
ศิวพรเส้นยังไงธาตุน้ำครับ นี่ครับ
อืม
ธาตุน้ำเนี่ยเพียงแค่
ครับ
นะใช้ส่วนท้ายปลายลายเซ็นเนี่ยให้ตวัดกลับเข้ามา
ครับ
อืม
ธาตุน้ำก็ข้องเกี่ยวเรื่องของงานที่เป็นศิลปิน
อา
นะฮะนักแสดงดารานักร้องครับนะท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
รวมทั้งธุรกิจเสริมหรือสินค้าออนไลน์ต่างๆ
ครับ
อา
คือบางคนต้องใช้ไงฮะ
เอาละ
ครับ
แล้วเมื่อรูปลักษณะนี้เอาไปใช้แล้วก็จะมีความเสน่ห์
อืม
อืม
เสน่ห์เกิดขึ้นจากรูปลักษณะที่ออกแบบแล้วก็ยังเสริมความมั่นใจด้วยหลักการในบนที่ว่าการเจรจาไปแล้วนะฮะทำให้รูปลักษณ์ลายเซ็นที่เซ็นนิติกรรมมีความเสริมความมั่นใจรวมถึงท่านใดก็ตามที่คิดว่าจะทำธุรกิจใน2ประเภทในเวลาเดียวกัน
ครับ
ค้าขายทำกิจการการไม้หรือว่าเป็นพิธีกรต้องการเปิดโชว์รูมรถนะฮะเป็นมหาเศรษฐีให้ยิ่งใหญ่อันนี้รูปลักษณะนี้เอาไปเสริมความมั่นใจ
อืม ครับ อื
จะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ยจะต้องใหญ่นิดนึงตวัดมาลงข้างล่างใหญ่
ใช่ ใช่แล้วก็ใช้เส้นที่ลากผ่าน
อ่อนช้อยเนาะ
นะฮะส่วนท้ายปลายเส้นนิดหนึ่ง
เอ๊ะอาจารย์เหมือนตั้งแต่นี่ลงมาเนี่ยหลัง
ธาตุดินยังอยู่เห็นไหมฮะ
หลังจากตัวสสลาเนี่ย
ครับ
จะไม่ยกปากกาเลยนะ
ปากกาจะติดกัน
จะปากกาต้องติดกันนะท่านผู้ชม
ไม่เว้นช่วงเว้นวรรคนะท่านผู้ชมถ้าเห็นนี่นะฮะครับผมแจ้งตรงๆนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมนะฮะรูปลักษณ์นี้เลยครับฝากไว้กับธาตุน้ำครับ
ครับอันนี้เราไม่ต้องมีจุด
ไม่ต้อง
มีจุดนะฮะ
ครับ มาต่อที่
ลมไหมฮะ
ลม
ยังพอได้
ลมครับผม
ชีวิตจะได้ไม่ต้องมีลมเพลมพัด ใช่ไหมครับ
ใช่จะได้ไม่ต้องพัดพาเงินออกไปเซ็นยังไงเสริมธาตุลม
ยังอยู่ในคุณศิวพรอยู่นะครับนะฮะมาดูกันรูปลักษณะนี้ถ้าเป็นลายเซ็นธาตุลมสระวรรณยุกต์ต้องโดดเด่นที่สุดภายในลายเซ็นมาดูกันท่านผู้ชมครับนะฮะ นี่นะครับ
ผิวๆหน่อยป้าอาจารย์ถ้าให้แบบผมมองเนี่ย
สังเกตไหมลายเซ็น
จะผิวๆในหนึ่งธาตุลมแต่ว่าอาจารย์ยังคงตัวอักษรหน้าใหญ่
สังเกตไหม
ใช่
ซึ่งแสดงว่าคุณฟุกเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆ ไม่ธรรมดานี่อักษรตัวแรกเนี่ยฮะโดดเด่นเหมือนเดิมแล้ว
ทำไมต้องใหญ่อาจารย์ทำไมต้องใหญ่
เพราะว่าปกติลายเซ็นมาตรฐานทั่วไปคุณจะธาตุอะไรก็แล้วแต่อักษรตัวแรกต้องโดดเด่นนั่นคือตำแหน่งธาตุดินเองครับ
ผม
แล้วสังเกตส่วนท้ายปลายลายเซ็นนะฮะผมจะพิ้วออกมาเหมือนขีดตรงนี้ตั้งรับนะฮะส่วนที่บอกสระวรรณยุกต์นะฮะเขาจะพัดผ่านมาแล้วจะเด่นชัดตั้งแต่อักษรตัวนำตำแหน่งธาตุดินและก็ธาตุไฟนี่โดนหมดเลยนะขีดเข้ามาสังเกตไหมว่าลักษณะนี้หมายถึงว่าลักษณะลายเซ็นมูลนิธิองค์กรการกุศลนักสังคมสงเคราะห์หรือแม้แต่ท่านใดที่เขาข้องเกี่ยวเรื่องของครูบาอาจารย์อาจารย์ต่างๆใช้ได้เลยครับ
อันนี้ใช้ได้อันนี้คือธาตุลมนะครับต่อไปธาตุสุดท้ายธาตุไฟนะครับอาจารย์เวลาเรามีความน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ธาตุไฟ
อยู่คุณศิวพรเหมือนเดิมนะครับธาตุไฟนี่เน้นหนักตรงกลางลายเซ็นนะครับมาดูกันครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ
ธาตุไฟ
ธาตุไฟนะฮะ
ของน้ำหมึกปากกา
นี่เลยครับ
ส่วนตัวผมมองนี่มันดู
คล้ายๆกัน
เลยนะครับ
มันดูมีความแบบ มันร้อนแรงเหมือนเปลวไฟ
ใช่ครับตรงนี้ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเพราะเป็นใช้ชื่อเดียวกันแต่สังเกตตรงกลางผมจะให้ท่านผู้ชมเน้นตรงกลางท่านผู้ชมท่านใดนะฮะหรือหลายๆท่านที่เป็นนักคิดนักวางแผนนักวิเคราะห์และก็เจาะลึกเรื่องของโครงสร้างต่างนะหรือแม้แต่ท่านใดที่เป็นผู้นำชุมชนนะองค์การส่วนตำบลนะครับรวมถึงท่านที่ต้องการใช้ศิลปะเฉพาะตัวให้โดดเด่นนะฮะก็ควรจะใช้ส่วนกลางลายเซ็นนั้นนะหรือท่านใดที่สภาวะรู้สึกลูกน้องไม่เชื่อฟังเหลือเกินเราสามารถที่จะใช้ส่วนกลางลายเซ็นเนี้ยคล้ายๆตัว
อันนี้
M เนี่ยปรากฏอยู่ในชื่อของท่านนะฮะเป็นรูปลักษณะนี้เลยนะครับ
ธาตุไฟเน้นตรงกลางนะครับโอเค
ครั้งนี้นะเดี๋ยวให้ผู้ชมอีกดูครั้งหนึ่งนี้เลยชัดเจนไหมครับประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับที่มานี่ลักษณะนี้เลยครับง่ายๆไม่ยากอย่างที่คิด
แม่แต่อาจารย์ครับเวลาของเรามีน้อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่อยากจะให้อาจารย์ดูลายเซ็นวิเคราะห์ลายเซ็นอย่าลืมนะครับส่งมาที่หัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตเพจ Facebook นั่นเองนะครับเจอกับอาจารย์ได้อังคารกับวันพฤหัสนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพวกเรา3คนขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ